เป็นรอยตูค่ะเป็นเสริม
ม เป็นส่วนเสริมจะมีธนาคารนะครับ
แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเห็นว่าจะให้เซเว่น อีเลฟเว่น
และจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นมี
ยังแต่ตอนนี้ยังไม่ทำ
พวกสะดวกซื้อต่างๆนะอาจารย์ครับครับ ข้างในที่เราผ่านมาก็จะเป็นศูนย์อาหาร
ค่ะ
MU Dent นะ อาคารที่พวกเรากำลัง เดินชมอยู่ในขณะนี้เป็นอาคารที่สร้างใหม่สักกี่ปีแล้วครับอาจารย์ครับ
เพิ่งเปิดเราสร้างมาหลายปีมากแล้วค่ะ
ห้า
แต่เพิ่งเปิดสักปีกว่าๆมาเนี่ยที่เปิดใช้งานน่ะนะคะ
ครับ ครับครับ
เดิมเราจะใช้อาคารเก่าๆอาจารย์ฝนตก
ครับครับ ฮะ จำได้ว่าเคยมาที่นี่อาจารย์ครับ
แล้วคะอาจารย์เคยมาเหรอคะ
ครับเคยมาอาจารย์ฮะ
ตั้งแต่ของตึกเก่าแล้ว
ครับครับ ใช้เวลาสร้างหลายปีแต่เพิ่งเปิดใช้งาน เมื่อประมาณสักปีกว่าๆนี่เองครับ
นี่ก็เกือบจะทั้งอาคารหนึ่ง
ครับ
สองอาคารสาม
ห้า
แล้วก็ทำเป็นตึกเดียว
ครับ
ก็กำลังยังก่อสร้างไม่เสร็จเลยค่ะตึกหลังนั้นก็จะทำเป็นห้องประชุม
ครับ
แล้วก็มีที่จอดรถแล้วตอนนี้ที่จอดรถจะเป็นปัญหามาก
ประมาณการเนื้อที่ประมาณสัก
อ๋อเนื้อที่ตรงนี้ไม่ แน่ใจนะคะแต่ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ ครับ
เพราะว่าเราถูกจำกัดเนี่ย
ทั้งหมดกี่ชั้นนะครับอาจารย์
17 ชั้น
17 ชั้นครับ เนื้อที่จำกัดจึงต้องขึ้นสูง นะครับ อาคารนี้ตั้งอยู่บนถนนโยธีครับ ซึ่งทะลุออกถนนพญาไทกับถนนที่อยู่หน้า รามาธิบดี อาคาร นันทนาการ
ชั้นนี้ชั้น 9จะมีศูนย์กีฬา
ชั้น 9 ของอาคารนี้
ชั้น 9
เป็น ศูนย์กีฬาครับ
เปิด ที่เป็นแลบของทางทันตแพทย์เนี่ยนะคะที่จะต้องทำงานกับ
ครับ
Phantom Head นะคะก็คือเราจะมีเป็นหัวกะโหลกศีรษะ
ครับ ครับ
แล้วก็ให้เด็กทำเนี่ยเหมือนทำในช่องปากเพียงแต่มันไม่มีน้ำลายไม่มีอะไรแค่นั้นเอง
ครับอ๋อครับครับ
ซึ่งตรงเนี้ย จะต้องมีเพราะว่า
ครับ
ไม่งั้นทันตแพทยสภาเราตรวจไม่มีพวกนี้ก็จะไม่ให้เลย
มาพวก ใช่ครับ คือจะต้องขึ้นฟอร์ม ฟันที่จะส่งห้องแลบใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ทุกงานทุกอย่างค่ะ
ครับ
เราจะต้องจำลองให้เหมือน
ครับ
อยู่ในช่องปาก
ครับ
เนี่ย
พวกเรา
จะเดินเข้าดูก็ได้นะคะ
ท่านอาจารย์หมอกำลังพาไปดูห้องจำลอง นะครับซึ่งจะ
ห้องที่จำลองหนังศีรษะ
จำลองศีรษะ ของคน
แล้วก็คนทำค่ะ
แล้วก็ มีโพรง ปากนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีฟันมาใส่
ซึ่ง ก็จะมีฟัน
ค่ะ
นักศึกษา ทันตแพทย์ก็จะต้อง
ฝึกจากตรงนี้ค่ะฝึกปฏิบัติตรงนี้
ฝึกจากตรงนี้นะครับ ครับ
ที่เราเรียกว่าห้องแลบห้องแลบ
เป็นห้องแลบและห้องปฏิบัติการ
เป็นห้องแลบค่ะห้องปฏิบัติการ
ซึ่งแต่ละกลุ่มนี้ก็จะมีประมาณ5 unit ได้ไหมครับอาจารย์
อ่า
แต่ละ unit ก็จะมีจอโทรทัศน์
อ่า
มี เครื่องควบคุม ทันสมัยมากอาจารย์ครับ
อ๋ออันเนี้ยเพิ่งทันสมัยมากตรงนี้จะแพงมากเลย
แพงมากใช่ไหมอาจารย์ฮะ
แพงมากเฉพาะตรงส่วนนี้เนี่ยทั้งหมด 3ชั้นเนี่ย200
ครับ ครับ
ล้านเลยแหละ
เฉพาะ
ค่ะเฉพาะ
ส่วน เหรอครับ
แต่ปกติถ้าเราทำเนี่ยไม่ต้องมีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์มีอย่างนี้ก็พอค่ะ
ครับ ครับ
ใช้ได้แต่นี่เขามีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ที่จะไป
เอาควบคุม
ควบคุมจำกัดความหนาได้ความลึกได้อะไรได้เนี่ย
โอ้ครับครับฮะ
จะทันสมัยมาก
แล้วพอสั่งไปทาง Dental Lab นี่ก็สบายเลย
เอาไม่ไปฝึกเด็กทำ
ไอ้ที่ ฝึกเด็กทำก่อน
ฝึกเด็กทำ
อ๋อครับครับ
ก่อนค่ะก่อนที่จะขึ้นทำคนไข้จริงๆเราต้องฝึกค่ะไม่ฝึกไม่ได้
ครับ อ๋อ พวกกรอฟันพวกอะไรพวกนี้นะฮะอาจารย์
ฮ่าฮ่าฮ่า กรอฟันค่ะกรอฟันอุดฟันขูดหินปูนอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ฮ่าฮ่า
แล้วพอถึงเวลาเรื่องของขูดหินปูนจริงๆเด็กก็จะสลับจับคู่กันทำเองด้วย
ครับ งานหนักจะเป็นเรื่องของการถอนรากขูดรากพวกไอ้ root
ฮ่าฮ่าอะไรอย่างเงี้ยฮ่าฮ่าก็มีหมดทุกอย่างค่ะที่เด็กก็จะต้องฝึกจากตรงนี้ก่อน
canal อะไรพวกนี้นะอาจารย์นะ ครับ ครับ ฮะครับครับ มีทั้งหมดเป็นสิบสิบ unit นะครับเนี่ย
โอ้เยอะค่ะอันนี้เราจะมี
ครับ นี่จะเห็นที่เป็นหินศีรษะนี่นึกว่าอย่าคิดว่าเป็นศีรษะคนจริง
สองสามสี่อันนี้กรุ๊ปละสี่
เป็นหุ่นยนต์เป็นหุ่นนะครับหุ่นจำลอง อยู่ในท่าที่ เราก็จะต้องทำเวลาเราไปหาหมอฟัน
อันนี้ เป็นคณะเราเท่านั้นที่ลงทุนตัวนี้อยู่
ครับ ที่อื่นมีไหมอาจารย์ฮะ
ยังไม่มีค่ะที่อื่นก็จะมีแต่
ครับ ครับ
ศีรษะนี่เฉยๆโดยไม่มีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อครับ ไอ้ส่วนการ ครับควบคุมอิเล็กทรอนิกส์นี้ครับ
ค่ะ
ส่วนนี้ลงทุนประมาณ200 ล้านนะอาจารย์นะ
ค่ะแต่สามชั้นนะ
3 ชั้นครับครับ
เดี๋ยวเราลองค่อยๆขึ้นดูนะคะ
ครับครับ ครับ นี่ให้พวกเราเห็น สภาพโดยรอบ แต่ละศูนย์ก็จะมีประมาณ 5-6 ตัวเนี่ยนะครับ
สี่ค่ะสี่
มี4ตัวแล้วครับอาจารย์ครับแล้วก็มีเป็นสิบสิบแล้วครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาทันตแพทย์ก็จะได้ฝึกจริงแล้วครับ ฝึกจริงจากสถานการณ์จำลอง
สามชั้น
ท่านอาจารย์บอกว่ามี3ชั้นเหมือนกันเมื่อเอิญชั้นที่จะเห็นก็ปิดไฟแล้ว นะครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตึกที่เป็นแลบของทางพรีคลินิกทั้งหมด
ครับ
ค่ะเป็นแลบทางพรีคลินิกทั้งหมด เดี๋ยวอาจารย์จะเห็นค่ะห้องแลบเราจะใหญ่เพราะว่าเด็กเรา100 กว่าคน
ครับปีหนึ่งจะรับสักกี่คนครับอาจารย์ครับ
เราก็ ปีหนึ่งของเราอะนะคะ
ห้า
ประมาณ120
ครับ
120
ถ้าเทียบกับจุฬาหรือ
พอๆกันค่ะ
เชียงใหม่เนี่ยพอๆกันไหมอาจารย์ฮะ
พอๆกันค่ะแต่เราก็ตั้งต้นจากไม่กี่สิบคนเหมือนกันทั้งนั้น
ครับครับ
เป็นห้องแลบนักศึกษา
ครับ
อาจจะเป็น
อันนี้เป็นห้องแลบของนักศึกษานะครับ เรามาดูในเวลาที่ไม่มีกิจกรรมการเรียนการสอน
แต่อันนี้เป็นแลบ อันนี้เป็นแลบทาง
เพราะฉะนั้นไฟจะมืดหน่อย
เราเรียกว่าเป็นแลบทางพรีคลินิก
พรีคลินิกครับ เป็นห้องปฏิบัติการพรีคลินิก
ทำอะไรเนี่ยค่ะ
ครับ
เราต้องมีความสะดวก
แลบที่นักศึกษาทำตรงนี้ส่วนมากเป็นเรื่องเป็น
เป็นเรื่องของเคมีชีวะจุลชีวะ
ครับอ๋อ
พยาธิวิทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับครับ
ที่ไม่ใช่ ทางที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางคลินิก
อ๋อครับครับ
เราเรียกว่าพรีคลินิก
พรีคลินิกครับ
ค่ะเขาจะต้องรู้
ซึ่งส่วนมากพวกเรียนหมอนี่ก็มักจะเรียนคล้ายๆกันใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
คล้ายกันหมดค่ะหมอก็เหมือนกัน
ครับ บรรยากาศของห้องพรีคลินิกของคณะ ทันตแพทยศาสต
แลบอาจารย์ที่อาจารย์ทำวิจัยอะไร
ร์มหิดลนะครับ ในเวลาที่ไม่มีกิจกรรมการสอนก็จะดูเงียบเหงา